กาเล็กซ์ กองกำลัง ไอ เอ็ม เอส เอ บุกเข้ามาในบริเวณศูนย์กลางธุรกิจของทวีปเอเชีย พร้อมกับแผนก่อการร้ายฝ่าย ไอ ซี เอฟ หลุดเข้าสกัดแผนก่อการร้ายและจับกุมพวก ไอ เอ็ม เอส เอ การตัดสินในครั้งนี้ จึงเปิดฉากขึ้น ที่ลานจอดรถ ภูมิใจเสนอ Conquer Game Studio กับเกม Blackfire Part ยี่สิบสี่ วันนี้ผมจะดวลกับคุณ เรดคอร์ดครับ หรือคุณกาชาติออนไลน์ ชื่อตัวละครเขา เราจะดวลกันที่ลานจอดรถครับ ไม่มีที่จะดวลอ่ะ จะดวลลานจอดรถ
We have lost the lead.
ตอนนี้คุณกาชาติก็นำผมไปหนึ่งแล้วนะครับ ตาผมเอาคืนมั่ง นี่แน่ รู้สึกว่าจะโหดเกินไปหน่อยนะ ท่าเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว มันน่าดี มันน่ายินดีตรงไหนเนี่ย ถีบหน้าผู้หญิงอ่ะ เสียศักดิ์ศรีหมด มันน่าดีใจตรงไหนวะ ข้อเสียนะครับในการถือบาซูก้า เอ็น พี จี แบกมาด้วยอ่ะ ข้อเสียคือเดินช้า แล้วก็มีแค่นัดเดียว ถ้าคุณยิงพลาดได้กลับว่าชีวิตคุณอ่ะ จบเลย ถ้ายิงถูกอ่ะ ถือว่าโชคดีไป แน่ๆผู้ไม่ขาดคำ ผมยิงแล้วเขาหลบได้ แน่ๆโดนส่วนกับคุณแล้ว พอยิงเสร็จแล้วมันใช้เวลาในการปิดอาวุธ นั่นแหละมันช้า แล้วตัวแล้วตรงที่ผมยิงอยู่ด้วยคือมันมีที่แคบ พื้นที่แคบ คุณก็หลบ หาที่หลบไม่ได้ คุณก็ตายเลยที่นี่ ถ้าหยิบมา เอ็น พี จี คุณจะดูสถานที่ให้ดีๆ แต่ผมไม่ได้คิดไงตอนนี้ เพิ่งมาคิดตอนนี้แหละ ผมไม่ได้คิดอะตอนนั้นอะผมเพิ่งคิดตอนนี้ เฮ้ย ว่าแต่คุย ดูสิ โดนเขาแย่งไปแล้วอะ พี วี พี ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะ คือ ผมไม่ชอบสู้กับคนกันเองมัน ผู้เล่นด้วยกันเองมันเก่งเกินอ่ะเก่งกว่าบอทเก่งกว่าคอม เก่งกว่า เอ ไอ อ่ะ แล้วอีกอย่าง ถ้าเล่นตัวต่อตัว แล้ว สถานที่แม่งกว้าง ผมไม่ชอบเล่นตัวแอบซะด้วยดิ ผมกลัวว่ามันจะโผล่ตรงไหนแหละ เวลาใด ระแวงตลอดอ่ะ จะโดดไปหาเขาทำเพื่อ เฮ้ย เขานำเขานำเราไปสองแล้วอ่ะ อย่าเอาชนะเขาให้ได้ต้องตั้งใจเล่น มาลงมาแหลกอะไรตรงนี้วะ กำลังต่อสู้อยู่เลย เออ คุณกาชาติครับอย่าซ้ำเติมผมครับ ผมคิดว่า เราควรไม่อยู่ตรงจุดเดิมเราคงควร เดินไปรอบๆแถวนี้เผื่อจะเอกศัตรู หรือก็หลบซ่อนเนี่ย แล้วแต่โชคของคุณแล้วแต่ดวงของคุณ ที่รู้คือผมไม่ควรจะอยู่เฉยๆ เย้กูหลบได้โว้ยคราวนี้ นี่พี่แกเอาบัสเอา อาร์ พี จี ไม่เล่นกับผมเลยเหรอ ได้บอกเอาคืนหนึ่งนัดนะ เดี๋ยวเล่นถ้าเกิดใช้อีกรอบนึง ผมต้องเล่นคืนนะ ตกลงนะ ทำไมพี่แกจะไม่โคตรไวจังเลย ไม่แน่เป็นเพราะปืนมันเบาหรือว่าตัวละคร ไว้คราวหน้าผมจะลองเล่นตัวละครหญิงดูครับเบื่อตัวละครชายเราลองตัวผู้หญิงบ้างอะ แล้วไม่ดีอะรู้สึกว่าจะอยู่ตรงประตูนี้ลองไปดูไหม ผมพนันเลยว่าเดี๋ยวต้องเจอพี่แกแน่นอน หลังจากที่เราออกจากประตูนี้ นั่นไงผมชนะผมว่าแล้วว่าเขาต้องหลบ เรารู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วเราจะเข้าไปทำเพื่อ งงกับตัวเองอีกแล้วครับ อย่าพี่อย่าขอร้องอย่าอย่ายิงผม <laughs> ใจหลาย ทีนี้ ตาผมเล่นมั่งนะครับ เยสเจอเป้านิ่ง ใส่ก่อนได้เปรียบครับ Headshot เจอของแล้วต้องชิงก่อนครับ ก่อนที่มันจะยิงใส่เรา
One minute left in the game.
เย้ คราวนี้โดน โธ่ อีกสามคะแนนผมก็นำเขาแล้ว part หน้าผมจะดวลกับคุณเดดคอตเหมือนเดิมนะ ครับ
We've just lost the battle.
สวัสดีครับ Conquer Game มีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดไลค์ให้เลย อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ได้นะครับ ถ้าคุณเปิดเฟซบุ๊กแล้วพิมพ์ Conquer Game Studio เข้าไปเลย คราวนี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามผมได้ที่ Conquer Game Studio ขอบคุณครับ
Conquer Game Studio.